ทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กันใน ไอ ดี บากินะครับ เห็นมีคนขอเข้ามาให้พี่ขออัปเดตให้ดูหน่อยนะครับ ก็จัดไปนะครับ ขอมาก็จัดให้นะ ก็สำหรับ ไอ ดี บากิตอนนี้คือมันก็ไม่ได้เพิ่มจากครั้งที่แล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ดวงดีนะ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่ากบผมทำคุณกินไปตอนนี้กบเก้าดาวผมก็หมดคลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถามว่าคุณกินยังโหดอยู่ไหมก็ยังโหดอยู่นะ ผมก็ใส่เกียร์แบบจัดเต็มให้เลยนะครับ นี่ ไม่ใส่อัปเกรดธาตุเหรอ ก็ผมว่าผมไปลดแร่ดิ เฮ้ยเดี๋ยวนะ แต่ว่าช่องกลางผมก็จะไม่มีลดแร่อยู่ดี เพราะว่าผมใส่เป็นรองเท้าเรียวนาร์ด ช่องกลางไม่มี ไม่มีต้าหลบสกิลลดแร่อะดิ อืม แต่ที่จริงอ่ะ เฮ้ย เห็นอะไรแวบๆ เฮ้ย สักครู่นะทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตสลับเกียร์สักครู่ครับผม ปึ๊บ ผมก็ได้ไปโยกเกียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อืม ขาดอะไร หลบสกิลขาดต้านเนาะ เอารถแรกก่อนแล้วกัน หารถแรก โอเค ช่องเท้าผมลองเป็นอัปเดตท่าไปก่อนแล้วกัน รถแรกจะได้สามจุด สามสิบ สามสิบ สิบเจ็ด แรกมันน่าจะน้อยกว่าแปดร้อยสิบสามสิ น่าจะต้องรอสลับปะ โอเค เดี๋ยวผมไปโยกใส่บาเกียน ผมอาจจะไม่เอาอัปเกรดธาตุนะเนี่ย นี่ยังเก่งบากิ ก็ต้องใส่ให้บากิ โอเค เกียร์คร่าวๆผมก็ประมาณนี้นะครับ นะผมก็ทำคุณกินแม็กแล้วก็ใส่เกียร์ลั่นๆให้เลย น่าจะลดแร่ได้เยอะขึ้นนะ อันนี้ก็ลดแร่สามจุดเหมือนกัน แต่ลดแร่สามจุดก็ยังน้อยอยู่ดีแฮะ เดี๋ยวไม่เกตธาตุ อันนี้เกตธาตุ ใส่ให้คุณกินแทนแล้วกันเลือกสักตัว แล้วก็แม็กเอาแก็บเกตธาตุไปแล้ว ไหนลองไปเล่นดูสิ เออเดี๋ยวให้ดูเกียร์ก่อนละกันเนาะ แต่ละตัวผมใส่ยังไงนะคุณเกียร์ผมก็เพิ่งโยบากิมานะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับเลือกออฟประมาณนี้นะต่อมาก็เป็นเอเลนนะครับเลือกต้าน แล้วก็ลดแร่นะครับนี้ไม่ได้ออฟสี่นะครับ หนึ่งถ้าได้ช่องกลางมานี่ทีมผมลั่นกว่านี้นะ แต่ว่าเก็บเพชรไม่อยู่นะครับ ว่าจะเริ่มเก็บแต่ก็เก็บไม่ได้สักทีนะครับมันก็ปล่อยไปตามเลย <laughs> นี่นะครับ มีคาถาของฟรีเล่นด้วยนะ นี่ โดนอ่ะช่องหน้าผมว่าโอเคละแต่มันขาดช่องกลางเนี่ยแหละ ช่องท้ายก็พอมีอ่ะแต่ช่องกลางนี่คือแหว่งมาก ถ้าอยากได้มันต้องไปรอดองไปรอช่องกลางแต่ผมก็ อย่างที่รู้ๆกันนะครับผมเป็นคนที่ดอมเพชรไม่เก่งนะ ถ้าดอมเพชรเก่งอ่ะผมมองว่าป่านนี้ผม ได้ขึ้นแบบว่าลั่นๆละได้แบบช่องกลางลั่นๆละ นี่ครับเราก็จะปล่อยตัวได้ว่องไวขึ้นนะไม่ใช่ว่องไวขึ้นหรอกปล่อยตัวได้ลื่นขึ้น เอางี้ดีกว่า เออแต่ทำไมผมไม่โยกใส่ตั้งแต่แรกผมก็เพิ่งมาเห็นว่าทำไมผมไม่เอาเกียร์จากบากิมาใส่ให้คุณกินขณะที่ผมทำคุณกินแม็กแล้ว เนี่ย พอเราใช้ combo นะลดแร่สามจุดกับ ลด cooldown สองจุดเนี่ยผมว่าเป็น combo ที่โหดมากนะครับเพราะว่ามันจะปล่อยตัวเร็วแล้วก็แร่น้อยด้วยนะทุกคนเห็นปะคุณกินเราจะแบบว่า ฟื้ฟ้าฟื้ฟ้ารับโชคเลยอะคือแบบเร็วจัด แต่ช่วงนี้ผมก็เออ เขาเรียกว่าไง ไป ไปโฟกัสกับ ไอ ดี อัปเกรดมืดเยอะไปหน่อย ไอ ดี บากิก็เลยอาจจะแบบว่า ไม่ค่อยทำ quest รายวันนะ แต่ก็ไม่ค่อยซีหรอกเพราะว่า quest รายวันมันได้แค่กบม่วงเองสิ่งที่ต้องการตอนนี้คือกบเก้าดาว ที่ผมจะทำก็ต่อเมื่อได้กบเก้าดาวนี่แหละ เฮ้ย เอาเลยเหรอ โหเจอมาก็ลั่นเลยเหรอ นี่นะพอฐานเราปล่อย auto นะครับ ไม่น่าพลิกแล้ว ไม่มีอะไร แล้วคนกินใส่อัปเกรดธาตุอีกด้วย <laughs> เออเกียร์แบบคุณกินนี่คือลั่นจัดนะ เกียร์เท่า top ตำนานเลยอะ จริงๆถ้าให้ดีนะ ถ้าผมมีอัปเกรดธาตุตัวอื่นที่มัน max เป็นธาตุไฟ max อะอย่างสมมติว่าผมทำบากิ max อย่างเงี้ย ผมก็คงจะเอาอัปเกรดธาตุให้บากินะก็ใส่อัปเกรดธาตุให้มันนะครับแล้วก็คนกินอาจจะใส่เป็นหลบ skill อะไรเงี้ย มันก็ไม่ใช่หลบ skill ไปต้าน skill อย่างเงี้ย มันก็จะดีกว่านะ ถ้าพูดถึงนะเพราะว่าตัวชนอ่ะมันไม่จำเป็นต้องทำ damage ไง เอามาป่วนอย่างเงี้ย แต่ห้อย damage เอาไว้ละเราไม่จำเป็นต้องใส่ใส่อัปเกรดธาตุอะ ตัวชมมันมีป่วนอยู่แล้วไง แล้วก็เอา damage ไปฝากไว้ที่บอสมืดอย่างเงี้ยไปฝากไว้ที่บากิอย่างเงี้ย ตัว damage อะไปฝากไว้ที่เลมอย่างเงี้ย แต่คนกินก็เป็นกรณียกเว้นแหละ เพราะว่า damage มันจัดจ้านมากครับ สำหรับสายพลังนะ เป็นสายว่องไวแบบในคาบสายพลังที่แบบว่า damage จัดจ้านมาก แต่ตอนนี้ก็โดน nerf ไปเยอะแล้วครับ เมื่อก่อนนี่คือยิงเป็นหายนะครับ เดี๋ยวนี้ก็คือยิงไม่หายแล้ว มันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว มันปรับ ปรับ nerf ไปตามกาลเวลานะ แต่ผมก็แอบงงอยู่ทำไม collabo เขาต้อง nerf ด้วย แต่แสงมืดนี่ไม่ค่อย nerf นะ แต่ collabo nerf เออ ก็แอบงงอยู่ nerf เพื่อขายตัวใหม่ปะ collabo อะ นี่ก็ไม่ทราบนะครับ แต่ถึงโดน nerf มันก็โหดอยู่ดีนะคนกินอะ ตัวมันทำมาตั้งแต่แรกมันโหดอยู่แล้วอะ เวลามันมา nerf มันจะ nerf ให้กากยากครับ ถ้าตัวที่มันทำมาโหดอยู่แล้วอะ นี่ครับ เราใส่อย่างนี้เราก็ลั่นนะ เออแต่ดีขึ้นเยอะเลยว่ะ คุณยิน ผมไม่ใส่อย่างนี้ตั้งแต่แรก ผมก็เบลอร์ อย่างที่ผมบอกเนาะ ถ้าตัวที่ทำเก้าศาสตร์ทำเก้าดาวแม็กแล้วอ่ะ ก็ควรที่จะใส่เกียร์ลั่นๆให้นะครับ อ่า ไหวหรือเปล่า โอ้โห เขาดันระยะโหดนะเนี่ย นี่ครับ คุณกินมีทั้ง buff เคลื่อนที่ทั้ง damage แรงมี stun นะครับ ชีวิตนะครับไม่รู้จะโกงไปไหนนะครับ เรียบร้อยครับ หลับเลย โดนผม combo เดียวหลับเลยเซ็ตเหยี่ยนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลับ เนี่ย ก็คือ ส่วนใหญ่ผมไปทำ ไอ ดี นั้นเนี่ย ผมจะเลือกทำ ไอ ดี นึงอ่ะ ผมก็เลยไม่ได้แบบมาอันนี้นะ แต่ทุกคนดูดิ ผมเปิดอ่ะ ผมได้ฟูตาบะ แทนที่ผมจะได้ไทโยหรืออันนั้นน่ะ แต่มันออกฟูตาบะไงประเด็นเลยอ่ะ โอ้โห เหลืองจัดอ่ะ ตามนี้เลยนะครับ ผมก็ทำได้แต่เศร้านะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดต ไอ ดี บากิให้หายคิดถึงกันนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่ามันเกลือแหละ มันก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมหน้าทีมเหมือนเดิม เพราะว่ามันไม่ได้ตัวใหม่นะครับ ถ้าได้ตัวใหม่มาเป็น ชิองเนี่ยผมอาจจะเอามาแทนบากินะครับ แล้วก็ทำเก้าดาวอยู่แล้วแหละนะครับเดี๋ยวก็ทำได้นะครับ เพราะว่ากบก็พอนะครับ ของก็พร้อมนะครับ แต่ผมไม่ได้ไงล่ะ <laughs> อาจจะมาแทนแล้วก็อาจจะเอาเกียร์นี้แหละ แล้วก็เลือกเป็นออฟอัปเกรดธาตุให้นะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ก็มีรถแร่นะ แล้วก็ใส่อย่างนี้ให้เลยนะครับ อาจจะเอาคาถาฟรีเล่นก็ได้นะครับ คาถาฟรีเล่นมา ได้ อ๋อ ไม่ว่าหลบทักษะชิโอมีปะ เออ เดี๋ยวช่างมันเถอะนะครับ ตอนนี้ก็อย่าไปหวังสิ่งที่ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมมองว่าใครที่ไม่มีเมโกมินก็ควรจะมีชิองนะ มันก็เป็นทางเลือกให้ได้นะ มันก็ดีอ่ะ อืม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ